ยินดีต้อนรับสู่ channel ทำนายฝันแม่นๆเลขเด็ดนะคะ ก็ ข่าวสารอัปเดตมาใหม่ค่ะ เพิ่งจะมาถึงเมื่อตะกี้นะคะ channel ของเราก็เลยอยากขออนุญาต ลงคลิปนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซองแรกนะคะ ด่วนสั่งล็อกวงในนะคะ แม่ๆ ก็เมาท์มอยกันนะคะ อยากได้ซองนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ถูก 06 เลขที่ออก 60694 นะคะ เสียดาย 3 ตัวให้ 506 ผิดไป 1 แต้มค่ะ งวดใหม่มาแล้วด่วนสั่งล็อกวงใน 16 กันยายน 67 ค่ะ วิ่งยาวๆตัวเดียว 8 นะคะ 17 29 37 10 ชุด 2 ตัว ขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนว่าชุดเน้นนะคะ อีก 2 ตัวค่ะ 83 84 นะคะ อ่าน 2 ตัวครบแล้ว 6 ชุดนะคะ ชุด 3 ตัว 2 ชุดมี 984 184 งวดนี้มาลุ้นดูนะคะว่าจะผ่านอีกไหม ต้องขอขอบคุณด่วนสั่งล็อกวงในมาช้าแต่มานะ ตามต่อค่ะ เด็กตราดนะคะ ชุด 2 ตัวบนเต็มค่ะ ด้านซ้ายมือซูมชัดนะคะ 41 61 49 69 71 79 47 64 ค่ะ ขวามือ 2 ตัวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ 44 81 48 19 89 84 68 87 นะคะ ซองนี้ก็ให้เลขเยอะนะคะ แต่สถิติที่ผ่านมาก็ให้ถูกบ่อยนะคะ แม่ๆก็ลองเอาอาจารย์สูตรหลายๆอาจารย์มาเทียบดูนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นขอขอบคุณเด็ดตราดค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ตามต่อนะคะ 16 เดือน 9 67 แอดนานาค่ะ ชุดเดียว 3 ตัว 592 ส่วน 2 ตัวจับคู่ได้ 3 ชุดนะคะ ตัดเล่นจาก 3 ตัวได้ดังนี้ 59 92 25 คลิปนี้วิดีโอสุดท้ายจริงๆแล้วของงวดวันที่ 16 กันยายน 67 ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆสำนักทุกๆแนวทาง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อแบ่งปันแนวทางกันนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ